เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดู อ่ะมาดูเลขกันหน่อย คุณผู้ชมดูนี่นะ นี่ คุณผู้ชมเห็นไหม เก้าห้านี่เลขมงคลนะเก้าห้าสี่สองนี่ หลวงพ่อศิลาหลวงพ่อศิลาเนี่ยให้สี่สองชูนิ้วในรถตอนนี้หลวงพ่อศิลาเนี่ยดังมากเก้าห้านี่เป็นพศเกิดรัชกาลที่สิบ นะคะหกเก้าเก้าหกนี่อายุพระเทพนะคะคุณผู้ชม อ่า ศูนย์ห้านี่วันราชาภิเษก แล้วก็ เก้าสองสองเก้าวันเกิดพระองค์ทีนะยังไม่ได้ออกนะคะคุณผู้ชม สี่หกนี่อายุ พระราชินีอายุสี่สิบหกปี เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่เลขมงคลนะคะ เลขมงคลค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา สองสี่เนี่ยมีละสองสี่สองสี่เนี่ย สองสี่เนี่ยเป็นเลขของอ่า พระครูศิลาพระครูศิลาท่านให้มาสองสี่ เจ็ดสองนี่อายุอายุรัชกาลที่สิบอายุรัชกาลที่สิบ สองหกนี่ก็เลขมงคลนะคะคุณผู้ชมสองแปดเนี่ยวันเกิดรัชกาลที่สิบยี่สิบแปดกรกฎาคม หกเก้าพระเทพศูนย์สี่ออกไปแล้วนะรางวัลที่หนึ่งห้าศูนย์สี่อ่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาห้าศูนย์สี่ไงคุณผู้ชม นี่ เก้าสอง เก้าสองนี่เลขดังนะคะคุณผู้ชมหนึ่งเก้าสองเนี่ยหนึ่งเก้าสองเนี่ยเป็น บุ๋มปนัดดาบุ๋มปนัดดาเนี่ยเขาไป บุ๋มปนัดดาเนี่ยเขาไปไหว้หลวงพ่อศิลาและหลวงพ่อศิลาเนี่ยให้เงินบุ๋มปนัดดาเนี่ยมาห้าหมื่นบาทไปสร้างมูลนิธิ องค์กรรักความดีที่รังสิตแล้วก็เลยให้พระ กับบุ๋มปนัดดาและเหรียญพระข้างหลังอ่ะหนึ่งเก้าสองคุณผู้ชม ยี่สิบแปดนี่วันเกิดรัชกาลที่สิบศูนย์สี่วันราชาพิเศษออกไปแล้วนะแต่อาจจะออกซ้ำก็ได้ ศูนย์หนึ่งก็รัชกาลที่สิบนี่แหละกับกันศูนย์หนึ่งนะคะคุณผู้ชมเก้าศูนย์ก็เลขเลขมงคลรัชกาลที่เก้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเจ็ดสองนี้อายุรัชกาลที่สิบ เจ็ดสิบสองพรรษา ค่ะ สี่หกราชินี นี่ค่ะ เก้าห้าพศเกิดรัชกาลที่สิบ นี่เห็นไหมคะมีแปดเก้า แปดเก้า หนึ่งศูนย์รัชกาลที่สิบ เจ็ดหนึ่งก็อายุรัชกาลที่สิบ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ห้าเก้าเก้าห้าพศเกิดรัชกาลที่สิบ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้มาดูตรงนี้นะดูที่ว่าหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อ เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย คลิปหลวงพ่อเนี่ยเขาจะชูสามชูสามชูสามแล้วก็มาสองเนี่ยหลวงพ่อศิลาดังมากตอนนี้ สามสองสองสามเนี่ยแล้วก็สี่สามสองสี่ เนี่ยเราก็มาดูว่าสามสองสองสามมีไหม สามสองสองสามอ่ะ สามสองสองสามมีไหม แล้วก็เดี๋ยวจะดูตรงนี้นะคะ นี่ นี่คนนี้พระธุดงค์ คนนี้มาจากเขมรนะแต่ว่าคนก็ศรัทธาก็เยอะนะพระธุดงค์เนี่ย โว้ย นี่ สามศูนย์ หนึ่งสามตัว นี่พระธุดงค์เนี่ย หลักกิโลอ่ะ มีหรือเปล่าสามศูนย์น่ะ สามศูนย์แล้วก็หนึ่งสามตัว เดี๋ยวจะมี มีทะเบียนรถของหลวงพ่อศิลาเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่มันหลักกิโลนะ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ทะเบียนรถหลวงพ่อศิลาค่ะคุณผู้ชมแปดแปดห้า นี่หลวงพ่อศิลาตอนนี้ดังมากนะแปดแปดห้าทะเบียนรถอะแปดแปดห้า เดี๋ยวเรามาดูว่าแปดแปดห้ามีไหม แปดแปดห้า มีห้าแปด นี่มีแปดห้าคุณผู้ชมมีแปดห้า นี่ไงมีแปดห้า มีแปดห้าค่ะ ห้าแปด อืม มีอ่างน้ำมนต์เดี๋ยวคุณผู้ชมดู เนี่ยคุณผู้ชมดูนะเนี่ย อันนี้สี่ใช่ไหมสี่ห้าสอง สองสี่ห้าสองห้าสี่อันนี้เจ็ดแปดเก้าเลยเนี่ยเจ็ดแปดเก้านี่หกก็ได้นะหกแปด เก้าก็ได้หกเจ็ดก็ได้เก้าแปดเจ็ดแปดแปดเก้ามีหมด นี่อ่างน้ำมนต์ นี่คุณผู้ชมเนี่ย แปดเก้า เออนี่ไงได้แปดเก้าเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย เนี่ยแปดเก้าเห็นไหม หกแปดเก้า เนี่ยเห็นไหมคะแปดเก้าเนี่ยแปดเก้า มีมีแปดเก้า แปดหกก็มีเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยแปดหกก็มีเนี่ยแปดหกแปดหก เก้าแปดก็มีเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนี่เลขเก้านี่เลขแปด เจ็ดแปดก็มีนี่ไงคุณผู้ชมนี่เลขเจ็ดนี่เลขแปด นี่เห็นไหมคะเจ็ดแปด พิธาแถลงคำชี้แจงศาลรัฐธรรมนูญคดียุบพรรค จวกกกตส่งก้าวไกลขึ้นทางด่วนไปศาล จะบังคับใช้ระเบียบสองมาตรฐานไม่ได้ ยกคำวินิจฉัยปีห้าสาม ศาลรัฐธรรมนูญเคยปัดตกคำร้องยุบพรรคประชาธิปัตย์ เพราะกกตทำผิดขั้นตอนเช่นกัน พิธา นักกฎหมายพรรคเธอก็มีเยอะแยะเขาฟ้องกกตเลยสิ ฟ้องกกตเลย ฟ้องกกตเลยค่ะ เพจดังแฉดาราหุ่นล่ำ แชทหานางงามสาว ชวนนั่งสมาธิที่ห้อง บอกชอบหุ่นดีถูกสเปคใครวะ ดาราหุ่นล่ำคนไหนวะ เปิดใจรปภสาวถูกหมอกรรมการหมู่บ้านด่ากราด สั่งวิดพื้นด้านหมอโต้ไม่ได้ด้อยค่าอาชีพ จะโชว์ให้คุณผู้ชมดูนะ เลข ที่แม่แคปไว้นะอ่านี่ นี่ค่ะคุณผู้ชม เลขมงคลในหลวงรอสิบนะ ยี่สิบแปดเลขวันประสูติ ศูนย์เก้าศูนย์สี่รหัสพระองค์เก้าห้าเลขปีประสูติเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเลขพระชนมายุ สองแปดเจ็ดเก้าห้าเลขพระที่นั่งรถพระที่นั่งแหละรถพระที่นั่งเก้าศูนย์สี่ ขีดหนึ่งศูนย์เครื่องบินพระที่นั่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าวันราชาภิเษก เนี่ยจะให้ดูรถของลิซ่านะ รถของลิซ่าเนี่ยเหมือนรถที่แม่จะซื้อเลย เนี่ยลิซ่าแบ็คพิงค์อ่ะก็ซื้อคันนี้นะคุณผู้ชมเหมือนรถที่แม่จะซื้อเลยเนี่ยแบบนี้เลย เหมือนกันเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย ที่แม่ซื้อเป็นแบบนี้เลย วางมัดจำไปละห้าหมื่น เพียงแต่มันไม่มีตาเบนซ์ข้างหน้าเท่านั้นเอง เนี่ยเป็นแบบนี้เลยด้านข้างเหมือนกันเป๊ะแต่ข้างหน้าไม่เหมือนเท่านั้นเอง ที่แม่จะซื้อนะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมดูวันนี้นะ ดูวันนี้แล้วเดี๋ยวแม่เปิดเปิดคลิปที่แม่ไปดูที่ ที่ที่บริษัทอันนี้รถของลิซ่าแบ็คพิงซื้อมาสิบเจ็ดล้านแต่ว่านั้นที่งานมอเตอร์โชว์ที่แม่ไปดูอ่ะที่ Impact เมืองทองธานีมันขายสิบเก้าล้าน ของเบนซ์ แต่แม่ซื้ออันนี้ เดี๋ยวให้ดู อืมเลยมาเลย เดี๋ยวให้ดูรถที่แม่ซื้อเนี่ย เหมือนของลิซ่าเลย เหมือนมากคุณผู้ชมเหมือนมาก นี้มาที่ไทยรุ่งเป็นบริษัทของคนไทยที่ทำรถมาห้าสิบห้าปีผลิตชิ้นส่วนให้รถแบรนด์ดังๆมาแล้วทั่วโลกแล้วตอนนี้เขาผลิตรถอันนี้แบบเดียวกับลิซ่าแบ็คพิงค์เลยเพราะว่าวันนี้ลิซ่าแบ็คพิงค์เขาซื้อแบบนี้เดี๋ยวมาดูข้างๆคุณผู้ชมโอ้โหสวยมากลิซ่าแบ็คพิงค์เขาซื้อสิบเจ็ดล้านแต่ว่าแม่ไปดูที่งานมอเตอร์โชว์นะอิมแพคเมืองทองธานีแม่งขายสิบเก้าล้านนี่ ดูเถอะเหมือนลิซ่าแบ็คพิงค์ไหมคะ เหมือนรถลิซ่าแบ็คพิงค์ไหมเดี๋ยวมาดูตรงนี้โอ้โหคันนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ล่าสุดวาสนานานุ่มนางโพสต์ลงใน ติ๊กต็อก อ่ะเนี่ย ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั่งคันนี้นี่มาดูเลยมาดูสภาพโอ้โห เดี๋ยวฉันจะซื้อคันนี้ฉันวางเงินมัดจำแล้วคุณผู้ชม ดูดิโหล้อแบบนี้รถแบบนี้นั่งลงไปนี่ แบบลิซ่าแบ็คพิงค์เลย นี่ดูข้างหลังสิ นั่งได้สิบเอ็ดที่นั่งนะ นั่งได้สิบเอ็ดที่นั่งบริษัทไทยรุ่งทรานส์ฟอร์เมอร์นี่ไง ทรานส์ฟอร์เมอร์เดี๋ยวพาไปดูมีตั้งหลายสีโอ้โหอันนี้แดงอันนี้ดำด้าน แต่ฉันจองคันนี้แล้วคุณผู้ชมเพราะฉันอยากเป็นเจ้าแม่ ฉันจะเป็นคู่แข่งกับลิซ่าแบ็คพิงค์นี่ดำเงา นี่คุณผู้ชม Transformer เขาใช้คำว่า ที อาร์ จริงๆมันย่อมาจากไทยรุ่งแหละ ที อาร์ เนี่ย แต่เป็นรถของคนไทยมันต้องสนับสนุนคนไทยเรื่องอะไรเนี่ยจะต้องไปซื้อรถต่างประเทศ นะเงินทองมันจะได้สะพัดอยู่ในประเทศไทยมันจะได้เศรษฐกิจดี เนี่ย มาดูข้างหลังนี่สิเนี่ย อ่ะคุณผู้ชมช่วยเลือกหน่อยจะให้แม่เอาสีอะไร นี่ไงไทยรุ่ง ไทยรุ่งเดี๋ยวไปดูข้างนอกมีสีเหลือง ไปดูข้างนอกกันค่ะคุณผู้ชม นี่บรรยากาศอยู่วิภาวดีเองนะมาได้เลยนะคุณผู้ชมเข้า Google Search เลยมาดูรถเอารถไปขับได้ เขาให้ทดลองขับเลยนี่คันนี้สีเหลือง มีรถตั้งหลายที่นั่งห้าที่นั่งสิบเอ็ดที่นั่งเก้าที่นั่งเจ็ดที่นั่งแต่ว่าแม่เลือกคันใหญ่สิบเอ็ดที่นั่งมีตั้งแต่เครื่อง สองจุดสี่ สองจุดแปด อันนี้สีเหลือง เนี่ยดูจะสวยไหม นี่คุณผู้ชมดูสิเนี่ยอันนี้สีเหลืองอันนี้สีแดง จะให้แม่อยากเอาอันไหนนี่ไงไทยรุ่ง ชีวิตเราสไตล์เรา <laughs> มาที่เลยโทรมาเลยก็ได้เนี่ยโทรมา โทรมานี่เลยเขาเปิดจันทร์ถึงเสาร์แปดโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งนี่เบอร์โทรอยู่นี่เลยศูนย์ สอง หก หนึ่ง หก ศูนย์ สาม หก สองเข้า Google Search ก็ได้ไทยรุ่ง เออเขาผลิตให้กับรถแบรนด์ดังๆมาทั่วโลกแต่ว่าไอ้ที่เป็นคันเนี่ยเขาผลิตมาขายเนี่ย Transformer นี่รุ่นที่สองแล้ว รุ่นที่สองแล้วคุณผู้ชม เนี่ยแบบเดียวกับ แบบเดียวกับลิซ่าแบ็คพิงเลย แบบเดียวกันเลยนางซื้อเท่าไหร่สิบเจ็ดล้าน มอเตอร์โชว์ขายสิบเก้าล้านแต่ที่นี่ขายเท่าไหร่รู้ไหม สองราคาล้านหกกับล้านแปด โคตรถูก เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนไหมคุณผู้ชมดูซิว่าเหมือนไหม ดูแล้วเหมือนไหมคะเพียงแต่มันไม่มีตาเบนข้างหน้าทั้งนั้นเองกับ ไฟอ่ะไฟหน้าไม่เหมือนคือตรงข้างหน้าเนี่ยไม่ไม่มีเบนจากไฟหน้าไม่เหมือนแต่ข้างๆอ่ะเหมือนใช่ไหม ข้างๆเหมือนเหมือนไหมจ๊ะ ดูแม่อยู่หรือเปล่าไม่มีใครคอมเมนต์เข้ามาเลย เหมือนไหมจ๊ะตอบแม่หน่อยเซไม่มีคนคอมเมนต์เข้ามาเลยอ่ะ ไม่มีคนคอมเมนต์เข้ามาเลยอ่ะดูแม่อยู่หรือเปล่า เหมือนไหมเพียงแต่ว่าไอ้ที่แม่จะซื้อมันไม่มีเบนซ์ตรงนี้แล้วก็ไม่มีไม่มีไฟตรงนี้แต่ว่าข้างๆอ่ะเหมือนแม่ ข้างๆเหมือนไหมคุณผู้ชม เออเนี่ย พี โอ อาร์ ปอบอกเหมือนครับอู้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนึกว่าไม่มีคนดูฉันเพราะไม่มีใครขอบคุณมากโอ้โหปอขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากน่ารักที่สุดในโลกเลยขอบคุณมาก ข้างๆอ่ะเหมือนเพียงแต่ว่ามันไม่มีตาเบนซ์ทีนี้ถ้าเอาตาเบนซ์เนี่ยคันหนึ่งตั้งสิบเก้าล้านเราก็ไม่มีปัญญาซื้อหรอกใช่ไหม เออมันคันตั้งสิบเก้าล้านเนี่ยจะเอาที่ไหนไปซื้ออ่ะ รีบส่องดวงไออภิสดาไหว้องค์พญานาคคำชะโนดเห็นเลขเหล็กขันน้ำมนต์ชัดๆเอ้า ต้องส่องซะแล้วสิ เลขอะไรอ่ะอยากรู้ พรุ่งนี้หวยออกแล้วอ่ะคุณผู้ชม เลขชัดๆที่นางเห็นในขันน้ำมนต์อู้ เดี๋ยวคุณผู้ชมช่วยส่องดีกว่า เลขอะไรอ่ะ อ่ะคุณผู้ชมช่วยส่องหน่อยได้เลขอะไร อย่างนี้เห็นเลขอะไรบ้าง มีเลขเก้าเนอะ มีเลขเก้าที่เห็นเห็นนะมีเลขเก้า เนี่ย อ่ะที่เก้าหนึ่งห้าที่ทูบ แล้วก็เก้าห้าศูนย์สองเก้า สองห้าแปดสองเก้าแปด สองห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์และห้าหนึ่งเก้าห้าศูนย์เก้าเป็นต้น เนี่ยอ่างน้ำมนต์เนี่ยเห็นหรือเปล่า นี่ไออภิสดา เดี๋ยวดูซิว่าของแม่มีหรือเปล่า จะดูซิว่ามีหรือเปล่าของแม่ แม่มีซื้อไว้เนี่ย สองสามหลวงพ่อศิลาไง สองสามสามสองพ่อเขายกมือสี่สามสองไงเนี่ยซื้อเลขชุด เนี่ยสามสองคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าเลขชุดสามใบแล้วก็สองสองสามเลขชุด เลขชุด ไปดูอันนี้สิ อันนี้ก็ซื้อ แปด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  กับห้าแปด ทะเบียนรถหลวงพ่อศิลาหลวงพ่อศิลาตอนนี้ดังมาก อันนี้ฉันซื้อสี่สอง สี่สองเลขชุดเลย เลขชุดห้าใบเลยนะเนี่ยถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะสามสิบล้าน อันนี้หนึ่งหกแปด ที่ฉันซื้ออ่ะ นี่สองเจ็ดในทะเบียนรถ ประธานาธิบดี รัสเซียวนาบดีปูตินน่ะปูตินน่ะ ไปเปียงยางแล้วขับรถรีมูซีนน่ะทะเบียนรถนี่เลยเจ็ดสองเจ็ด ฉันซื้อเลขชุดสองใบเลย แล้วก็เนี่ย แล้วก็สองเจ็ดหนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้าห้าสามทะเบียนรถก็เจ็ดตัวไง เจ็ดสองเจ็ด หนึ่งเก้าห้าสามเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเก้าห้าสามเนี่ยหนึ่งเก้าห้าสามแม่ได้เลขชุดสองใบแต่สองเจ็ดหนึ่งแม่ได้เลขชุดห้าใบ เนี่ย ทะเบียนรถ ของประธานาธิบดี เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของโลกเลยนะที่เขาไปเปียงยางแล้วก็ขับลีมูซีนแล้วก็ให้ ขับให้ประธานาธิบดี เกาหลีเหนือแล้วเกาหลีเหนือตอนนี้นี่ส่งทหารไปช่วยรัสเซียรบห้าแสนคน <coughs> ดูสิ มาดูทางหมารอดข้ามประเทศนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ช่องทางข้ามแดน วี ไอ พี หรือทางหมารอด สำหรับคนที่สามารถข้ามเข้าออกประเทศไทย ไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างอิสระเสรีเหนืออื่นใด ไม่ต้องถูกตรวจตาจากเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศและไม่ถูกจับกุมด้วยนะ เนี่ยอ่ะคุณผู้ชมมาดู เนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกทางหมารอด พม่ามันยังเข้ามาเนี่ยเป็นสิบล้านคนตอนนี้ คลอดลูก วันละพันห้าร้อยคนที่จังหวัดสมุทรปราการ เดือนหนึ่ง ห้าหมื่นคน ปีหนึ่งสิบสองเดือนหกแสนคน สิบปี คิดดูสิว่าพม่ามันจะมา คลอดลูกในไทยสิบปีเป็นจำนวนกี่ล้านคน อืม ยอดวิวล็อกสตาร์ลิซ่าหลังลิซ่าปล่อยเพลงได้แค่สองวันนะคะ ยอดวิวป่าไปจะร้อยล้านแล้ว ปอบอกว่าแม่จองสีอะไรดำด้าน จองดำด้านเดี๋ยวจะให้แกดูนะว่า แบบสีดำด้านนะ มันแบบมันน่า มันน่าเกรงขามอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะให้แกดูฉันจะเปิดคลิปให้แกดู ถ้าแกเห็นคลิปแล้วอ่ะ แกจะมีความรู้สึกเหมือนฉันเลยว่ามันน่าเกรงขาม เดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูจ้ะแป๊บนึงจ้ะ รอไลน์มันขึ้นช้าจัง เดี๋ยวฉันเปิดคลิปให้เธอดู